ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมาน้องกวางครับต้องบอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมการซ้อมรับมือกับเหตุฉุกเฉินกลางสถานีไฟฟ้าชายแดนครับ
ค่ะ
การไฟฟ้าเขต 3 จำลองเหตุการณ์เป็นการจำลองเหตุการณ์วินาศกรรมสถานีไฟฟ้าบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาครับเพื่อฝึกซ้อมรับมือเหตุฉุกเฉินเสริมความแกร่งด้านความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาครับจัดกิจกรรมการฝึกซ้อมแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินและแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจร่วมกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่กรณีเกิด เหตุวินาศกรรมสถานีไฟฟ้าในพื้นที่ชายแดนเป็นการฝึกซ้อมเสมือนจริงในหนองกวาง
ค่ะ
เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่บ่คาดฝันและเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศนำโดยนายจรุนศักดิ์นาคคลามครับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
การฝึกซ้อมครั้งนี้ค่ะจำลองสถานการณ์เกิดเหตุวินาศกรรมสถานีไฟฟ้าบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะโดยกำหนดจุดเกิดเหตุภายในสถานีไฟฟ้าปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะและสถานีไฟฟ้าละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะส่งผลให้สถานีไฟฟ้าเสียหายและก็บ่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ค่ะเกิดเหตุไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างค่ะซึ่งการซ้อมค่ะได้ดำเนินการสั่งการในห้องประชุมทุกแห่งที่เกี่ยวข้องเพื่อจำลองสถานการณ์อย่างสมจริงค่ะ
ครับการฝึกซ้อมเทื่อนี้ครับเพื่อให้ทีมงานและพนักงานศูนย์สั่งการได้ทบทวนขั้นตอนการเหตุงานเชิงป้องกันครับเป็นการตรวจสอบความพร้อมของระบบต่างๆให้พร้อมใช้งานตลอดเวลารวมถึงความสามารถในการตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้อย่างทันท่วงทีเพื่อบรรเทาผลกระทบป้องกัน เป็นผลประโยชน์ของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียและที่สำคัญครับเพื่อให้การไฟฟ้าได้สามารถส่งมอบบริการพลังงานไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องครับและมีประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งกิจกรรมเทื่อนี้ครับได้รับความร่วมมือจากโรงไฟฟ้าสุรินทร์กสทช.เขต
ค่ะ
23 นครราชสีมาสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมากองทัพภาคที่ 2 ครับซึ่งสะท้อนถึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงานทั่วประเทศครับ
ค่ะ